มโนกรรมกรรมทั้งสามนี้ ที่กระผมได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อบิดา มารดาปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาโดยเจตนาก็ดี โดยไม่ได้เจตนาก็ดี ขอให้ทุกท่าน จงอโหสิกรรมนั้น ให้แก่กระผมตราบเท่านิพพานะปัจจโยโหตุหน้ากราบหนึ่งครั้ง เดี๋ยวยื่นมือไปรับผ้าไตรครับ ยื่นมือได้
วันทางวันทาง วันทาง
ไม้เป็นพาน
ไม้ไม้ดอกไม้เป็นทาน
ลุกขึ้นไหวนะครับ
Stand up, stand up, stand up.
ไปฝั่งนี้เลย ก็ดีเลยก็ดีเลย หันหน้า ตรงกลางตรงกลาง ที่สอง กลาง ช่างภาพหามุมกล้องเลยนะครับ
นิดนึงนิดนึง พอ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 ครับพอ
หัวเข่า หัวเข่าเสมอกันขึ้นมานิด ขึ้นมาเนี่ย จังกอกดูจังกอก ดูจังกอกไปนะ นั่งคุกเข่านั่งคุกเข่า คุกเข่าคุกเข่าจังกอก เอสาหังพันเตติมุไลสมาสมาเขาว่าพร้อมกันนะฟังกันนะ ว่าดังๆเลย
เอสาหังคันเต สุจิราปรินิพพุตัมปิ ตังสรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ลาเพยหังคันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินัยเยปะชัง ลาเพยหังอุปสัมปทัง ทุติยัมปาหังคันเต สุจิราปรินิพพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ลาเพยหังคันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินัยเยปะชัง ลาเพยหังอุปสัมปทัง ตติยัมปาหังคันเต สุจิราปรินิพพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ลาเพยหังคันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินัยเยปะชัง ลาเพยอุปสัมปทัง
อะหัง อะหัง
อะหังมิเต ปัจฉังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิคะเหตวาปปาเชธมังคันเต อนุกัมปังปาดายะ ตติยมปิอะหังคันเต ปปัจฉังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิคะเหตวาปปาเชธมังคันเต อนุกัมปังปาดายะ
กราบวชิระ ช้าๆนะครับ เอา ตั้งพับเพียบ พอดีจะทำพิธี บรรพชา อุปสมบท บัดนี้จะได้ ให้ข้าพเจ้าได้สมบูรณ์แก่เธอทั้งหลายที่ได้ กล่าวคำปฏิญาณตนเองว่าเอสาหังพันเตสุจิระปรินิพพุตัมปิ เป็นต้น ซึ่งแปลความว่าข้าพเจ้านั้น ขอถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก แม้เสียดับขันธ์ปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ขอท่านทั้งหลายจงให้ข้าพเจ้าและสมบูรณ์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดดังนี้ นี่เป็นคำแปลจากคำว่าเอสาหังพันเตสุจิระปรินิพพุตัมปิ แม้ครั้งที่สองในคำที่ว่าดุติยัมปาหังพันเต แม้ครั้งที่สามในคำที่ว่าตติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ เหมือนกับบทต้น ความหมายหรือคำแปลเป็น อย่างเดียวกันดังที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นั้น ตอนนี้ มีบวช พระ สองผู้ที่บวชก็คือสองภาษา ภาษาหนึ่งองค์หนึ่ง มาไกล ข้ามน้ำข้ามเรือมา นั่งเครื่องบินจาก เมืองหลวงจาการ์ตา มา ดอนเมืองก็3 ชั่วโมง 10 นาที แล้วก็ นั่งเครื่องบินจากดอนเมืองมาสตึกบ้านเราอีก 45 นาที นั่นก็คือ ผู้บวช องค์หนึ่ง ได้ฉายาว่าชยธัมโม ได้ฉายาว่าชยธัมโม เขาเป็นคนชาว เป็นคนชวา คนชวา อินโดนีเซียมีคนหลายภาษาหรือหลาย เชื้อชาติ ตะโจ ตะโจ ดันตา นะคา โลมา เกสา เกสาละวะระคังโจทั้งห้าประการเหล่านี้ เราเรียกว่ามูลกรรมฐานเรากรรมฐานเดิม คำว่ากรรมฐานเดิมหมายถึงเบื้องต้น เบื้องต้นก็คือเราได้อะไรผมขนเล็บฟันหนังเราได้มาจากใคร ก็จากแม่ ในความที่เรารู้ก็คือเราได้จากแม่เพราะเราออกจากท้องแม่ แต่ว่าถ้าไม่มี โยมผู้ชายเราจะไม่มีโยมผู้หญิงมาเรียกเป็นแม่ ฉะนั้นถ้าเราเรียกคนใดเป็นแม่จะต้องมีพ่อ จันพ่อกับแม่เป็นผู้ให้ผมขนเล็บฟันหนังแก่เรา
อันนี้ก็เลยท่านบอกว่าให้เราศึกษา5ประการนี้ก่อน ก็ได้แก่ผมขนเล็บฟันหนังแปลเป็นไทยว่าเกสาโลมานาคาดันตาสโจ สิ่งทั้ง5ประการเหล่านี้มีอยู่ในตัวเราทุกคนไม่ต้องไปยืม ไม่ต้องไปซื้อไปหาไม่ต้องไปขอใคร เพราะผมของเราก็มี เล็บของเราก็มีขนของเราก็มี ฟันของเราก็มีหนังของเราก็มี ทั้งหมดเราก็ให้มาพิจารณา กำหนดพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้ มันอยู่กับเราได้ไม่นาน เดี๋ยวมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของมันไปด้วย เช่นผมจะมันก็เปลี่ยนสีถ้าอยู่ไปนานมันก็เปลี่ยนสีแล้วมันก็ เป็นขวา เป็นขวาใช่ไหมก็เดียว รับผ้ารับผ้า รับผ้า นำผ้านี้เป็นหนึ่งคงไม่เรียบร้อยแล้วครับขอสารศีล ไปเลย อันนี้ jubah อันนี้ jubah putih
Jubah.
มี jubah putih.
อุปสมบทนะครับที่วัดทุ่งโพนะครับอีกหนึ่ง รูปนะครับ มาจากประเทศอินโดวันนี้ประเทศอินโดพี่น้องเราที่นับถือศาสนาพุทธนะครับก็เป็นจำนวนมากเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับในสายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็จะเดินทางมาบวช อยู่ที่วัดทุ่งโพนะครับเสร็จแล้วก็จะ ไปจำวัดอยู่ที่ประเทศอินโดก็เป็นจำนวนมากนะครับ
สาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจ โม ธามจายโน จันตารโอธรรม วาตันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง พุทธัสสะเน อโร คาสุขิตาโห ทัสสะ สัพเพ ยาติภิ
ภวะโต